พอพันจริงิครับใส่ลงเลยอโอ้โหย่อยหิมากครับทุกคน วอชสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับบอมบงเงี้ยเซียนปลาเกลดหรือว่าเซียนเอ็ดนัตเองนะครับนั้นๆซึ่สำหรับคลิปนี้มึเงเงี้ยจะพาน้องๆไปจับปลากัดแหลงใหม่เป็นแหลงเด็ดปีที่แล้วที่มึงเงียดขอยได้ยุะมากนะครับทุกคนเพราะมึงเงียดหล่อมากสวยทุยแหลงนี้บอกเลยว่าบอกเลยว่าสุดยอดมากปลาสวยมากทุกคนมันเป็นปลากัดดั้งเดิมนะครับปลากัดสวยมากสวยบอกไม่มีคำบรรยายนะผมสีม่วงสีเขียวสีขวาเขียวปืด้ดำปื้ ฉะนั้นถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับตะใครกดกระดิ่งกระตุ้งกระติงและตามมารับชมแต่ก่อนอื่นบางเหตุจะขอตัวไปรับบังหมัดก่อนนี่ก็คือรถบังเหตดเองนะครับผมบางเหยุหลอมากบน้องๆเดี๋ยวเราไปรับบังหมัดกันก่อนโอเคนะครับทุกคนเมื่อกีกไไบบ้บางเหยดก็ไปแวะรับบังหมัดที่รับ,บรวยเลยนะครับซึ่งบงังหมัดไม่อยู่บ้านฉะนั้นบางเหตดต้องฉายเดี่ยวเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับที่หมายบางเหยดจะจับนั้นเป็นยังไงและจะได้ประกาศสวยงามลูกแค่ไหนฝากกดไลค์ กติดตามนึงมารับชมมันเลยนะครับเอฟซี MC. สวยโอเคครับนนนนตอนนี้มัน็นก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมายนี้ก็คือเป็นหมายแหล่งปีที่แล้วที่เงห็นมาจับนะบ,บอกเลยว่าปลานี่เขียวมารากตสวยมากนะครับเดี๋ยวมัเห็นให้ดูหมายก่อนนะเอฟซีมีหัวด้วยนะครับนี่หมายนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับทุกคนเด็ดแน่นอนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย บอกแล้วบางหมาดไม่มากับบางเหย็ดบอกเลยว่าเสียใจไปชมกันเลยดีกว่าทุกคนอย่ารอช้าไปสีนำ้ำเงินเหย็ดไม่แน่ใจว่ามันจะมีเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะทุกคนแต่ยังไงเราก็ต้องใส่น้ำไว้ก่อนเผื่อว่ามีนะถ้าไม่มีก็ไม่มีนะทุกคนแต่งเหย็ดคิดว่านะ่าจะมีนะอ่ามยดก็ได้เห็นฟองแล้วนะทุกคน มึงก็ได้เห็นฟองแล้วมึงมีก็ใส่น้ำก่อนโอเคมึงก็ใส่เย,ยอะหน่อยนะเพราะว่ามึงเห็นกะว่าเอาทีเด็กวสามร้อยตัวในวันนี้เอฟซีไปเอฟซีเราลุยกันเลยมินไล่ประมาณเราพี่นทุกคนเราต้องบิดมินไล่เรียบร้อยนะครับคนี้หรือเปล่านะครับ มันเห็นเอ็นวอดนะเมื่อกี้นะยังมีเป็นลูกมันนะทุกคนมันมีเป็นลูกมันนะครับแล้วเผื่อจะมัจะเจอบอลด่างไหมนี่ทุกคนนั่นไงทุกคนมีลูกมันจริงด้วยแต่พ่อมันไม่รู้อยู่ไหนนะโอเคยังเป็นลูกมันอยู่นะทุกคนไม่รู้จะเลาไหมนะทุกคนวันนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนโอ้โหทุกคนเงียดพัดวังแล้วได้ลูกมันนะครับตัวเล็กๆแต่ก็มีลุ้นอยู่ที่จริงนะมันน่าจะมีนะทุกคนโอเคครับยังไม่เจอนะครับ ังไม่มีใครมานะครับปีนี้เงียบเป็นคนแรกนะครับบุกเบิกนะครับทุกคนแต่ก็ลุ้นกันแหละว,ว่าจะได้หรือเปล่านะยังไม่เจอนะครับเจอแต่ลูกมันนะครับโอ้โหมีแต่ควกัเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนอือหือ เริ่มนะครับเริ่มออกอาการเลยนะครับมันจะเสียวๆอยู่นะครับว่าจะไม่ได้เลยแบบนี้มีลูกมันนครับตัวเล็กๆเรียบร้อยนะครับยังเป็นลูกอยู่นะครับขอเจอพ่อรักห้าสิบตัวได้ไหมครับไม่อยากเจอลูกครับแต่เนี่ยเจอหวดแล้วครับจังหวะนี้แเียเจอหวดแล้วแตเจอหวดแล้วไม่เจอปลาครับทุกคน เห็นก็ว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่าเจอวอดแล้วเมื่อกี้ไม่เจอครับจเจอแต่วกวขวกหอ,อเจอแล้วทุกคนหนึ่งตัวนี่ครับทุกคนสวยมากหนึ่งตัวนะครับตัวแรกของเราในวันนี้เดี๋ยวมันจะใส่ให้ดูนะครับมันยังไม่โตนะครับแต่ว่านี่ครับทุกคนสวยมากนะนี่ วยมากครับทุกคนสวยสมบูรณ์นะครับ,มบ,รรบไม่เหลาแล้วครับทุกคนไม่เหลาแลนะ้ววันนี้เรามาเราไม่เหลาแล้วนะทุกคนถ้าเหลานี่กาตุนนะครับใส่น้ามันมาไกลมากไม่เจอครับเพราะว่ามันเห็นมาไกลมากนะครับทุกคนมาเป็นร้อยกิโลนะครับขับรถมาเป็นร้อยกิโลครับไกลมาก ก็ออยังเจอแม่กคกอยู่ดีนะครับเดี๋ยวมันมีอยู่ที่ที่มันเป็นเป็นเองเป็นเอ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองวังร่องนี้ด้วยร่องนี้มันเหนยังไม่ได้ลองนะเราไปทีละร่องครับทุกคนนี่ก็เห็นวอดนะครับเมื่อกี้นะได้เห็นวอดร,รับไม่เจอคนระับ มีลูกมันเยอะแยะเลยับทุกคนหรือว่ามันยังไม่โตนะบางทีก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าได้มาหนึ่งตัวแล้วแต่มันก็สวยมากเลยนะครับน้ำลึกลึกเพกหน่อยนะครับแต่บางทีก็ต้องพยายามสักหน่อยนะครับทุกคนหรือว่าพยายามมากนะครับไม่พยายามหน่อย ไม่ใช่ไปยามหน่อยได้มาแล้วครับลูกมันใช่ครับลูกมันตัวเมียนะครับได้แล้วทุกคนโอ้โหทุกคนดูครับความสวยของมันนี่ทุกคนเขียวปืดนี่ทุกคนนี่ปีบอกแล้วเห็นไหมเงียบอกแล้วว่าสวยมากทุกคนนี่เขียวปืดเลยนะครับทุกคนดียวมีจะได้ตรงให้ดู ดูความสวยของมันนะเขียวมากนะครับทุกคนนี่ทุกคนอือนี่ทุกคนสวยไหมนี่ทุกคนอือสวยมากปีนี้นี่ครับรุ่นแรกนะครับสวยนะครับอือไปต่อนะครับน่าจะได้อยู่นะครับเนี่ยก็เจอฟองนะเมื่อกี้ล้วก็ได้นะครับ เห็นว่าเห็นน่าจะเจอบอลดังนะทุกคนไปเจอลูกมันนะครับถ้ามีวอดนี่มันเห็นว่าจเจอตัวแน่นอนนะครับทุกคนนี่ทุกคนแม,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 มงมุมเริ่มทําการแล้วทุกคนแมงมุมเริ่มทําการแล้วโอ้โหบางเอียรไม่รู้จะมาจากปลาหรือมาหาบอลดังนะพอเห็นบอนลแล้วไม่ค่อยได้นะทุกคน มันด้วยไม่ว่าจะด้วยอะไรนะครับแต่ว่ายัง <c oughs> ก็ดูไปหมดนะครับลูกมันเยอะแยะเลยทุกคนนี่ครับนี่ครับอายุยังไม่ถึงนะครับนี่สวยมากแต่ว่าทุกคนดูลูกมันนะครับนี่ครับรอรักรออีกสักนิดนะครับโตวสวยแน่นอน ไปต่อครับมาต่อเรื่อยๆครับแต่ว่าม,มันเห็นว่ามันลึกไปนะครับทุกคนน้ำเออน้ำมันลึกไปเห็นไหมก็เจอลูกมันไม่เจอนะครับทุกคนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆน่าจะเจอบอลด่างนะมันจะปลาขัดนะมังเงียไม่ใช่หมาบอล จะประกาศน,นะไม่รู้เลยนะถ้าเจอบนก็มีเอากลับไปบ้างเลยนะนะทุกคนแต่ว่าก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะทุกคนบนก็น่าจะมีลุ้นอยู่เพราะว่ามั่นใจเหมือนกันคนระับอาจจะเจอนะโอ้โห ตัวผู้นะครับแต่ว่าอายุยังน้อยอันนี้มันเห็ได้ได้มาสองตัวอยู่นะสวยมากนะทุกคนที่ได้น,นี้คือมันมีโหวทั้งนั้นเลยนะครื่องเหงียนต้องดูโหวตนะทุกคนแต่ว่ามันก็ดูยากสักนิดนึง,งอื้มอื้มเหงีย้มาเร็วไปหรือว่ามาช้าไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าปลามีแน่นอนนะครับ มีเยอะมีน้อยก็อยู่ตามที่ว่าก็ลุ้นกันไปได้เลยครับไม่เจอับมีแต่ดูกด,ดิกรับน้ำใสมากครับสวยอันไม่ได้มาแค่สองตัวลุ้นนะครับลุ้นหาวอดนะครับหาวอด ถ้าเจอหวดนี่เจอตัวแน่นอนนะครับแต่ว่าน้ำมันลดไปบ้างแล้วนะครับใช่ลดไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนเราเล่นทีละล่องนะครับอืมอือพอ,อน่าจ,จะมีลุ้นอยู่นะครับแถวนี้มันไม่ลุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะทุกคน และตรงนี้ก็มีโหวดนะครับมีโหวดหนึ่งเราก็ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ปลาไหมนะไม่ได้นะมันไปแล้วนะมันไวมากทุกคนมันไวมากจริงจริงมันไวมากครับนี่ครับได้ลูกมันมาเห็นว่ามันน่าจะมีอยู่ในนี้นะน,นี้แล้กัน น่าจะมีบ้างนะก็ไม่เจอครับอืหานเข้าเลยครับมันจะหานเข้าแล้วทุกคนคือได้แค่สองตัวนี่หันเข้าในนอนครับใส่น้ำมันสองร้อยนะมาช้อนได้สองตัวแบบนี้คุ้มนะแต่ก็พยายามต่อไปนะครับบางเหเห็นไม่เจอก็พยายามต่อไปนะครับ อาจจะเจอทีหลังก็ได้นะครับวันนี้มึงเห็นก็ได้มาเจอกับกรงขังอะไรนะครับไม่ในใจเหมือนกันนี่นะครับมาเจอกรงขังนะครับนหนนะครับน่าจะเป็นกระเค้นะครับเป็นที่ดักกระเค้แน,น่นอนนะครับไปเป็นต่อดีกว่านะครับ โหดหนักนะครับทุกคนโหจริงจริโอ้โหหายากเหมือนกันนะครับกวาจะได้ทักตัวนี้สีนี้นี่ร้องได้เลยนะครับคือไม่ค่อยเจอหวดนะไม่เคยมีหวดใหเห็นเลยนะแล้วก็น้ำมันลึกด้วยไม่มีใครมาจับนะครับ เดินแค่ดิมทรงฟังนะครับตอนนี้ยังไม่ไปร่องใหม่นะครับเราดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคนมีแต่ลูกกุ๊กๆนะครับแล้วบางเหตุก็เจอตัวเมียมันหรือเปล่านะไม่แน่ใจใช่ครับตัวเมียมันนะครับหนึ่งตัวอายุยังน้อยนะครับตัวเมียอายุยังน้อยไม่เอานะครับปล่อยมันไป ช้อนต่อครับทุกคนเจอเจออีกแล้วนะครับลูกมันลูกมันตอนนี้เยอะมากนะครับในตอนนี้มก็ได้มาพบกับดงพญาจุงอ่างครับเผื่อว่าเจอด่างทักต้นนะครับโอ้โหนะครับพญาจุงอ่างหรือว่าอะไรครับเขาเรียกนี้ มันสุดยอดมากเลยทุกคนดูมันเยอะมากครับทุกคนอืมแต่มันก็สวยด้วยนะอย่างเ,เงี้ยขอตำรวจก่อนนะเผื่อเจอด่างนะถ้าเจอด่างเนะนี้ยนี่แบบร้องเลยน,นี่อาจจะเป็นกล้วยครับมาช้อนปลาแต่ว่ามามาดูมังเอียด้อครับไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นว่ามันจะด่างนะ ดูกว่านะดูสวยมากคนะรับกอใหญ่นะครับลูกมันเต็มเลยคนระับมีกล้วยเดนะ้แบบนี้ก็เรียกว่าด่างไหมไม่แน่ใจครับแต่ว่าต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากพอมีบอลด้วยนะครไปไปช้อนปลาดีกว่าเราไม่ได้เหมือนดูงาเมนะือแช่จงอางนยครับน้อง ไม่เจอนะโอ้โหสงสัยน่าจะแย่แล้วนะมาไกลซะด้วยนะครับไม่เจอด้วยครับไม่เจอเจอแต่ลูกมัน,นครับลูกมันนะครับโอ้โหมีกังวลเล็กน้อยครับมีกังวลนะครับ เงินเล็กน้อยนะครับใช่ครับตุกตกเยอะมากครับอืมอือลำบากแล้วมรับเงินปัญหาใหญ่แล้วทีนี้ไม่มีใครมาด้วยครับทีนี้ไม่ว่าที่เขาไม่มาเพราะไม่มีปลาครับมางอย่าก็ไม่แน่ใจนะครับโอ้โหมงเงยเจอครับเจอครับเงยมันใจว่าปลาจะอยู่ในนี้ครับน้องโอ้ยิงครับ ก็ใหญ่เลยครับทุกคนพ่อพันเลยครับตัวนี้โอโ้โหโอ้โหประการยักษ์็ชัดครับทุกคนดูอื้อหือทุกคนพ่อพันนะครับโอ้โหใหญ่มาก,มใ,กมใหญ่มากครับทุกคนตัวนี้นี่ทุกคนพ่อพันจริจริงครับใส่ลุงเลยอื้มโอ้โหย่อดฮิมากครับทุกคน ใหญ่มากเท่าประกัดยักษ์เลยนะครับใหญ่มากสวยด้วยครับตัวนี้ได้มาสามตัวครับไม่รู้คุ้มไหมครับแต่ก็ไปยา,ยามหาไปเรื่อยๆนะครับมันกาลังสงสัยมันกําลังจะให้กําเนิดลูกอยู่เราต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เจอครับในขวดนี้มีอะไรหรือเปล่าครับไม่มีครับขวดมันปิดอยู่ครับทุกคนได้พพันมามา,มาตัวหนึ่งนะครับถ้าเอาขวดมาวางนี่เห็นว่าน่าจะได้เยอะนะครับทุกคนไม่เจอนะทุกคนโอเจอลูกมัน ครับในนั้นน่าจะมีนะทุกคนลองดูไหมไม่เอานะครับอยู่กลางวังเกินไปนะถึงนี้นะครับนี่เจอครับเจอลูกมัน,นครับสวยนะ่า ไปต,ต่อนะทุกคนใ่อได้ลูกมันนะครับโอ้โหเงี้ยนะครับเงี้ยกกับปัญหาแล้วครับอนนี้ปัญหานี้ก็คือแบบมันรกนะครับแล้วก็โอ้ลำบากมากครับไหวได,ได้ตัวทุกคนดูเองครับ โอ้โหบางเห็นตกแล้วทุกคนตกวางมาเจอแล้วเจอลูกมันเยอะแยะเลยครับยังไม่โตนะครับลูกมันครับอื้อ ไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับก็ไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับก็อาจจะเสียใจเล็กน้อยแต่ก็โอ้โหตรงนี้มีหวดนะครับน่าจะมีลุ้นนะนั่นไงครับนังไครับเปิดดูครับเปิดดูครับมีหรอเป่าครับไม่มีครับสวยเลยเจอหวดครับแต่ว่าเอาไม่ได้นะครับ ผมเสียดายมากนะครับ <c oughs> ตรงนี้ át, มาดูกันนะเพ่าปามจะวิ่งเร็วมากวิ่งไวมากเหนีย huh. ดช้าเกินนครับบางทีก็ออกไม่ถึงมันลึกด้วยครับทุกคนโอ้โหเริ่มออกอาการแล้วครับจงังหวะนี้ออกอาการหอบนะครับทุกนะคนหอบนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสักทีหนึง่งเผื่อว่าจะได้ตักื๊กนะครับผมได้ครับลูกมันเต็มเลยโอเคไม่เป็นไรอ่ะนี่ดัางหรือเปล่าทุกคนดัางไหมดัางเรียบยร้อยนี่เหยียดอื้มมาป้าแต่ว่าได้บนด่าง สวยโอเคครับคลิปนี้ก็ได้แค่ได้แค่นี้นครับตามตัวแต่ว่าได้พ่อพันธุ์มันมาครับทุกคนองเงีนยในเดี๋ยวพ่อพันธุ์มันดับพ่อพันธุ์เลยประกาศยักเลยครับโตมากครับทุกคนโตมากโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมถ้าชอบกดไลค์แชร์นะครับและอย่าลืมไปติดตามดูร่องที่สองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมเงี้ยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ